รายงานพิเศษวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปรู้จักพิกเกิลบอลที่กลายเป็นกระแสที่คนทุกวัยกำลังติดใจทำไมถึงฮิตขนาดนี้ไปติดตามได้จากรายงานครับ
นี่คือภาพบรรยากาศของกีฬาที่กำลังมาแรงที่สุดชนิดหนึ่งในประเทศไทยในขณะนี้ พิกเกิลบอลคือกีฬาที่ผสมผสานจุดเด่นของ 3 กีฬาที่ใช้ไม้แร็กเก็ตเข้าด้วยกัน ได้ทั้งความเร็วของการตีปิงปอง การตีโต้แบบตีเทนนิส และขนาดสนามที่ใช้เล่นมีขนาดที่ใกล้เคียงกับสนามแบดมินตัน ด้วยกติกาที่สามารถเรียนรู้ได้แบบง่ายๆ อุปกรณ์ไม่ซับซ้อน และที่สำคัญคือเป็นกีฬาที่ low impact หรือมีแรงกระแทกต่ำ พูดง่ายๆก็คือเป็นกีฬาที่ไม่ต้องวิ่งเต็มฝีเท้า หรือกระโดดสูงๆเหมือนกีฬาชนิดอื่นๆ ทำให้มีการลงน้ำหนักที่ข้อต่อน้อย จึงช่วยถนอมข้อเข่าและข้อเท้าเป็นพิเศษ กติกาการเล่นหลักๆ ที่ทำให้พิกเกิลบอลมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจก็คือ การเสิร์ฟลูกต้องเป็นการเสิร์ฟล่างเท่านั้น ก่อนที่ผู้เล่นจะสามารถวอลเล่หรือตีลูกกลางอากาศได้ และจุดที่ท้าทายที่สุดคือโซนห้ามวอลเล่หรือที่เรียกกันว่า The Kitchen ซึ่งเป็นพื้นที่ 7 ฟุตหน้าเน็ต ที่ผู้เล่นห้ามเหยียบเข้าไปตีลูกกลางอากาศเด็ดขาด แต่กว่าที่กีฬาชนิดนี้จะฮิตไปทั่วโลกนั้นพิกเกิลบอลมีจุดกำเนิดที่น่าสนใจ ต้องย้อนกลับไปในปี 1965 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อโจเอล พิกชาร์ดและเพื่อนอีก2คนพยายามหากิจกรรมให้ลูกๆที่กำลังเบื่อหน่ายกับการเล่นอยู่ในสนามแบดมินตันเก่าๆของเขา พวกเขาไม่มีลูกขนไก่ เขาจึงใช้ลูกบอลพลาสติกเจาะรูและใช้ไม้พายที่ทำมาจากไม้แทน ส่วนชื่อพิกเกิลบอลนั้นว่ากันว่ามาจากชื่อของสุนัขของครอบครัวที่เลี้ยงไว้ชื่อว่าพิกเกิล ที่ตัวมันมักจะวิ่งไล่คาบลูกบอลที่คนในครอบครัวเล่นไปซ่อนนั่นเอง สำหรับในประเทศไทยพิกเกิลบอลอาจจะเพิ่งเริ่มเป็นกระแสในวงกว้าง แต่จริงๆแล้วเริ่มมีการเล่นอย่างจริงจังตั้งแต่ช่วงปี 2559 แล้ว โดยกลุ่มผู้เล่นชาวไทยที่ลานจอดรถของโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งนั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของ community พิกเกิลบอลในไทย ก่อนที่จะค่อยๆขยายความนิยมไปกลุ่มต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และทำให้มีผู้สนใจเล่นกีฬาชนิดนี้เพิ่มขึ้นกันแบบปากต่อปาก ด้วยความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พิกเกิลบอลในไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดดก็คือการก่อตั้งสมาคมไทยพิกเกิลบอลและสมาคมนี้ได้รับรองอย่างเป็นทางการจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในช่วงปี 2566 ที่ผ่านมานั่นเอง และการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองทำให้พิกเกิลบอลไม่ใช่เป็นเพียงแค่กีฬานันทนาการเท่านั้นที่เล่นกันในกลุ่มเล็กๆ แต่มันได้ขยายการเติบโตจนกลายเป็นกีฬาที่สามารถสร้างนักกีฬาเยาวชน พัฒนาผู้ตัดสิน และสามารถสร้างและปรับปรุงให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลได้ และมาตรฐานสากลที่ว่านี้ก็กำลังถูกยกระดับสูงขึ้นในทุกๆปี โดยในระดับโลกมีนักกีฬาอาชีพที่โดดเด่นอย่างเบนจอนที่ถูกยกให้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกฝ่ายชาย และฝ่ายหญิงคือแอนนาลิส นักกีฬาที่สุดแสนมหัศจรรย์ของกีฬาชนิดนี้ ซึ่งเธอก็จะเป็นเป้าหมายของนักกีฬาไทยพิกเกิลบอลรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังพยายามพัฒนาฝีมือเพื่อก้าวไปท้าทายไปให้ถึงระดับของเธอ จากกีฬาที่เริ่มจากสวนหลังบ้านในวันหยุด สู่กีฬาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล พิกเกิลบอลพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เป็นเพียงเทรนด์ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่คือกีฬาที่กำลังสร้างวัฒนธรรม การออกกำลังกายแบบใหม่ ที่ทำลายกำแพงระหว่างวัย และพร้อมที่จะก้าวสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคต ทีมข่าวกีฬารายงานครับ
ขอบคุณทีมข่าวกีฬา NBT นะครับ น่าจะเป็นกีฬาที่เหมาะกับ 40 บวกอย่างเรา
เล่นได้ในหลายช่วงวัยนะคะ
ครับ